สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับครัวอีซี่บายเชฟไก่นะครับวันนี้เรามีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีก mm. เช่นเคยส่วนผสมและวิธีการทำเราแปะไว้ให้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนและว,วิธีการทำกันเลยนะครับ